เด็กนะฮะ
เย็นๆครับใจเย็นๆเด็กคุณครู
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมาก
ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับช่วงนี้เอายิงเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมนะครับขออนุญาตส่งป้าหน่อยครับยิงของกองทัพเรือเรียบร้อยถือว่าแม่นนะครับยิงถูกขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นการเต้นลักษณะนี้นะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ เชิญนะครับลองมาดู นะครับขอความกรุณาดูรถด้วยนะครับดูหน่อยนะครับรถผ่านไปผ่านมาสะกิดกันด้วยครับ สะกิดกันนิดนึงครับสะกิดกันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับดูแลตัวเองด้วยครับน้องๆครับดูรถด้วยครับดูรถด้วยถอยหลังนะครับถอยหลังมานิดนึงครับ ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคนที่มายิงปืนกับร้านกองทัพเรือของเราในวันนี้นะครับแค่50 บาทเท่านั้นครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับ ก็ ขอความร่วมมือนะครับคนดูรถรถดูคนนะครับเขาจะปลอดภัยทั้งคู่ครับนะ เชิญครับเชิญครับ ครับเดี๋ยวให้รถเข้าไปสู่ของนิดนึงครับเดี๋ยวของ ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาครับมาดูร้านยิงปืนบ้างนะครับร้านยิงปืน นะครับอย่าเพิ่งปิดหูครับผ่านร้านยิงปืนแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่หาดูได้ยากจริงๆนะครับ
เชิญนะครับนะ ทักเลยครับชวนเลยขอบคุณมากขอบคุณมากมากเลยนะหลายๆท่านที่เห็นแล้วมีความตั้งใจที่จะยิงปืนเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับ50 บาทแล้วนะครับ1ชุด50 บาท มายิงปืนกับร้านกองทัพเรือของเราวันนี้นะครับ เราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะครับนะ ท่านช่วยกาชาดกาชาดตอบคืนสิ่งนั้นให้กับท่าน
นี่คือตัวโต ที่หาชมได้ยากมาก
ก็อยากจะ
ขออภัยให้กับ
ให้ทุกคนครับมาร่วม
การจราจรติดขัดในช่วงนี้
ยิงปืนกันในวันนี้ครับ
เราโชว์ประมาณสัก10 นาทีเท่านั้นนะครับ10 นาทีเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวจะทำการเปิด
เชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพ่อแม่ทุกคนนะครับ
เรามี3รอบครับวันนี้
มายิงปืนกันนะครับ
ในรอบหนึ่งชุดตุ๊กตา
ตอนนี้เป้าเราก็ยังยิงได้เรื่อยๆครับ
เป็นน้องๆ
ยิงได้เรื่อยๆ
เกี่ยวกับ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเดี๋ยวนาฏศิลป์แล้วนะครับแต่ว่า
ขอจะเชิญครับเรามายิงปืนรถประจำปีนายยืนเป้านะครับปีนี้งานกาชาดของเราปี
ยังเอาเรื่องของ ภาคเหนือมาใช้ นะฮะ
59นะครับ
เป็นวัฒนธรรมของทางภาคเหนือเอามาใช้ในการแสดงนะครับ
ครับระวังด้วยนะครับระวังกันหน่อยนะครับในการเดินนะครับ
เขาบอกว่าจะมีการแสดงให้กับพระมหากษัตริย์อะไรได้ชมกันซึ่งหาชมได้ยากใครชมแล้วก็เหมือน
ระวังนะครับระวังรถกันนะครับ
ดูทองสมบัติใครอ่ะมีเรื่องมีใครเกี่ยวกับโชคดี
ไปกลับมาครับเชิญนะครับนะร้านยิงปืนกองทัพเรือวันนี้นะครับเปิดโอกาสให้ท่านนะครับเปิดโอกาสให้ท่านนะยิงปืนเลยครับยิงปืนเอาน้องเอาลูกเอาหลานมาครับนะ
นะครับ นี่เลยนะครับเขาก็บอกว่าจะเป็นหน่วยของทีมสร้างสรรค์เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยจากภาคกลางนี่แหละแต่ว่าเขาเอาเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมทางภาคเหนือมาโชว์
ยิงได้แล้วนะครับขนาดนี้
ชมแล้วเป็นสิริมงคลนะจ๊ะ
ครับรอ เชิญนั่งก่อนนะครับรอครับไปก่อนนะครับร้านยิงปืนกองทัพเรือ
ใครมีลูกหนี้ลูกหนี้ติดหนี้อยู่ได้หนี้คืน จริงๆ
เชิญเลยครับเชิญเลยนะครับ ขอให้คุณตำรวจครับเอาสักหนึ่งชุดนะครับช่วยกาชาดไทยนะครับ50 บาทเท่านั้นครับลองมาลุ้นดูนะครับนะ
งานเราเป็นการกินถึงนะฮะ
เชิญครับคุณแม่ชวน สาวๆมายิงมือหน่อยครับหนึ่งชุดนะครับ50 บาทนะครับแล้วท่านมีสมบัติพัสถานมากมายให้ลูกเต้าเรานะให้รู้จักคุณเบิร์ดผมแนะนำนะครับแนะนำให้ทุกท่านนะครับมาร่วมกัน
ขอเสียงตบมือดังๆด้วยครั
ในครั้งนี้เพื่อที่จะ
บ
ตบมือฝั่งนั้นนะครับกระทรวงศึกษาเยี่ยมเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมมากครับ
จากทีมสร้างสรรค์วัฒนธรรมไทย
ใครอยากจะมา